เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาดูว่าปืนนะครับ ดูตรงไหนนะว่า กี่เกลียวนะครับกี่เกลียว ของ ซี แซด นะครับมันจะมีหกกับสิบสองเกลียวนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้นะว่าดูตรงไหนนะครับ ก็มาดูตอนตรงนี้นะครับนี่ตรงลำกล้องตรงนี้นะครับนี่ตัวนี้เป็นเลขโรมันนะครับ เลขโรมันอยู่ปลายนิ้วเราก็คือ เอ็กซ์ ไอ ไอ นะครับตัวนี้คือสิบสองเกลียวนะครับ ของผมเป็น ซี แซด สี่ห้าเจ็ด Training ปืนปีหกสามนะครับ นี่อันนี้สิบสองเกลียวนะครับ เอ็กซ์ ไอ ไอ ข้างบนเป็น สองสอง LR นะครับ แอล อาร์ แอล อาร์ คือ Long Rifle นะครับ Long Rifle เอ็กซ์ ไอ ไอ ก็คือขนาดของเกลียวนะครับดูกันตรงนี้นะครับสำหรับของบางคนที่เป็นหกเกลียวอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าหกเกลียวเขียนเลขโรมันว่าอะไรนะครับแต่ว่า ถ้าของใครเป็นแบบนี้นะครับเหมือนของผมตัวนี้นะครับนี่เขียนว่า เอ็กซ์ ไอ ไอ ตัวนี้ก็คือสิบสองเกลียวนะครับ ถ้าจะให้เข้าไปนับเกลียวก็คงจะนับยากนะครับนับยากนับยากมากนะครับหกกับสิบสองเกลียวนะครับคงจะไม่ชัวร์นะครับ ก็มาดูตรงนี้เอานะครับมาดูตรงนี้มันจะเขียนไว้อยู่นะครับ เอ็กซ์ ไอ ไอ นะครับเป็นเลขโรมันนะครับภาษาโรมันสิบสองนะครับเลขสิบสองนะครับ ก็คือสิบสองเกลียวนะครับตัวนี้ นะครับข้างล่างน่าจะเป็นเอ่อวงรอบนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับหนึ่ง หนึ่งทับสองคูณยี่สิบ อันนี้จะเป็นรอบนะครับ รอบ รอบของมันนะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัว training นะครับผมยิงเสร็จผมก็จะชอบล้างแล้วก็เอามาตั้งตากแดด อาบไว้แบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับปืนปีหกสามนะครับ ปืนตัวนี้นะผมซื้อมาสี่ปีแล้วนะครับตอนนั้นเป็นปืนโครงการนะครับ สวัสดิการกรมการปกครองอยู่ที่ ยี่สิบหก เค นะครับกระบอกนี้อยู่ที่ ยี่สิบหก เค นะครับ ตอนซื้อผมอยากได้หกเกลียวนะครับเอาไว้ล่านะครับไว้ล่า อยากได้หกเกลียวแต่ว่าซื้อผิด นะครับน่าจะซื้อผิดเจ้าของร้านน่าจะหยิบมาผิดหรือว่ายังไงผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็ได้เป็นตัวนี้มานะครับ เพิ่งมารู้ว่ามันเป็นสิบสองเกลียวก็ตอนที่ว่ามาเห็นเลขโรมันตรงนี้นะครับ เอ็กซ์ ไอ ไอ ผมก็นึกมาตลอดว่าเป็น ว่าเป็นหกเกลียวนะครับว่าเป็นหกเกลียว นี่แต่ว่ามันเป็นสิบสองเกลียวก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยิงได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวปืนก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวปืนประมาณนี้สวยมากนะครับสวยมาก นี่ ตอนนี้ก็ยิงเป็นศูนย์เปิดอยู่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแม่นมากนะครับระยะ ยี่สิบ เมตรผมว่าผมได้ตัวนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบห้า เมตรไม่เกินนี้นะครับถ้าเกินนั้นไปก็ยากนะครับยากมาก นี่ สำหรับเจ้าตัว Training นะครับราคาก็ น่าจะถูกสุดในรุ่นของสี่ห้าเจ็ดนะครับถูกสุดในรุ่นสี่ห้าเจ็ดแต่ว่าราคาตอนนี้น่าจะอยู่ที่ สามสิบ นะครับสามสิบบวกนะครับประมาณนี้นะครับนี่ สวยมากนะครับสวยมาก ประมาณนี้นะครับวิธีการดูเกลียวของแต่ละกระบอกนะครับแต่ละคนนะครับก็ดูกันตรงนี้นะครับถ้าใครเป็นเป็นแบบนี้